สวัสดีครับน้องๆทหารเกณฑ์ที่อยากจะมาเป็นนักเรียนนายสิบตำรวจฟังทางนี้นะครับ ปีนี้รับ 500 คน ถามตอบสอบตำรวจมาบอกข่าวแล้วผบ.ตร.ขานรับนโยบายรัฐบาลเปิดรับทหารกองหนุนสอบเป็นนักเรียนนายสิบตำรวจจำนวน 500 อัตราจบมาลงหน่วยตชด.ทันทีทำงานตามแนวชายแดนควบคู่กับทหารเชื่อทำให้เกิดประสิทธิภาพและช่วยประหยัดงบประมาณ เวลาเรียนลงไป เมื่อวันที่ 3 กุมภาพันธ์ 2567 ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ บอกว่าตามที่รัฐบาลมีนโยบายเปลี่ยนรูปแบบการเกณฑ์ทหารเป็นการสมัครใจและให้หน่วยต่างๆพิจารณาสนับสนุนให้ทหารกองประจำการสามารถประกอบอาชีพอื่นได้ ในเรื่องนี้สำนักงานตำรวจแห่งชาติได้เล็งเห็นความสำคัญจึงได้อนุมัติเปิดรับสมัครและคัดเลือกทหารกองหนุนที่เคยรับราชการในกองประจำการคือเป็นทหารเกณฑ์นั่นเอง รับจำนวน 500 อัตราบรรจุและแต่งตั้งเป็นนักเรียนนายสิบตำรวจเพื่อเข้ารับการฝึกอบรมเมื่อสำเร็จการฝึกอบรมจะแต่งตั้งลงไปในสังกัดกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนก็คือมาเป็นตชด.นะครับ ซึ่งเป็นหน่วยงานที่มีหน้าที่สอดคล้องกับภารกิจของทหาร และมีความคุ้นเคยกับระบบการฝึกใช้อาวุธต่างๆอยู่แล้วผบ.ตร.ยังได้กล่าวอีกว่าการรับทหารกองหนุนเข้ามาเป็นนักเรียนนายสิบตำรวจนั้นจะสามารถลดเวลาการฝึกอบรมให้สั้นลงเหลือเพียงประมาณ 6 เดือนทำให้ช่วยประหยัดงบประมาณโดยทหารกองหนุนที่จะรับสมัครนั้น คุณสมบัติจะต้องจบการศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายหรือประกาศนียบัตรวิชาชีพปวช. หรือเทียบเท่ามีอายุระหว่าง 18-27 ปีบริบูรณ์และหน่วยต้นสังกัดจะต้องรับรองความประพฤติ ข้อดีอีกอย่างก็คือทหารเหล่านี้ได้รับการฝึกระเบียบวินัยการใช้อาวุธและความรู้พื้นฐานมาแล้วทำให้เราสามารถลดระยะเวลาการฝึกอบรมลงได้โดยจากเดิมต้องใช้ระยะเวลาผลิตข้าราชการตำรวจตามหลักสูตรคือ 1 ปีครึ่งหรือ 18 เดือน ก็ลดลงมาเหลือเพียง 6 เดือน ซึ่งจะช่วยทดแทนการขาดแคลนตำรวจได้ อีกทั้งยังช่วยประหยัดงบประมาณในการฝึก และยังเป็นการสนับสนุนนโยบายสมัครใจเกณฑ์ทหารของรัฐบาลอีกด้วย ทั้งนี้กระบวนการสอบคัดเลือกทั้งภาควิชาการร่างกายสุขภาพจิต และการคัดเลือกด้านอื่นๆให้เป็นไปตามมาตรฐานเช่นเดิมนี้ สำหรับขั้นตอนและการประกาศรับสมัครนั้น ขณะนี้สำนักงานตำรวจแห่งชาติได้มอบหมายให้กองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนและกองบัญชาการศึกษาดำเนินการในรายละเอียดซึ่งคาดว่าจะเปิดรับสมัครในเดือนมีนาคมปีพุทธศักราช 2567 ก่อนหน้านั้นก็มีข่าวจากกองทัพบกออกมาเหมือนกันนะครับว่าทบ.ประสานผบ.ตร.ขอโควต้าทหารเกณฑ์สอบเข้านักเรียนนายสิบจำนวน 1,000 อัตราเพื่อรองรับนโยบายปรับปรุงระบบการเกณฑ์ทหารซึ่งเป็นหนึ่งในการจูงใจให้ชายไทยสมัครเป็นทหารเกณฑ์มากขึ้น จากกรณีนี้มีเอกสารบันทึกข้อความด่วนที่สุดเลขที่กห 0461.17/3048 ลงวันที่ 27 ธันวาคม 2566 เรื่องขอความอนุเคราะห์ให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติพิจารณาสัดส่วนนักเรียนนายสิบตำรวจจากทหารกองประจำการหลังจากปลดจากกองประจำการแล้ว วันที่ 27 ธันวาคม 2566 มีรายงานจากกองทัพบกอ้างอิงว่าเดิมทีเป็นเรื่องที่ได้จัดทำไว้แล้ว ด้วยหวังว่าทหารปลดจากกองประจำการและประสงค์ที่จะสอบเข้านักเรียนนายสิบทั้งทหารบกทหารเรือและทหารอากาศทางเหล่าทัพจะมีโควต้าให้กับทหารที่ปลดจากกองประจำการได้เข้ามาสอบแข่งขันตามโควต้าของแต่ละเหล่าทัพล่าสุดเป็นการขอความอนุเคราะห์ให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติพิจารณาสัดส่วนหรือโควต้านี้ด้วยเพื่อสอบเป็นนักเรียนนายสิบตำรวจเบื้องต้นคาดว่าจะได้รับการอนุมัติโควต้าจำนวน 1,000 อัตรา จากจำนวนนักเรียนนายสิบที่จะเปิดรับทั้งหมด 5,000 อัตราต่อปีแต่ในรายละเอียดการดำเนินการทั้งหมดทหารเกณฑ์ที่ปลดประจำการต้องผ่านการสอบการแข่งขันกันเองภายใต้โควต้าที่แต่ละหน่วยเหล่าทัพรวมทั้งสำนักงานตำรวจแห่งชาติเปิดรองรับไว้ และแนวโน้มน่าจะทันในปี 2567 หากเรามาดูในเนื้อหาข่าวแล้วนะครับน้องๆที่มาสมัครเป็นทหารเกณฑ์แล้วไม่ว่าจะเป็นทัพบกทัพเรือกองทัพอากาศและเหล่าทัพก็จะมาจัดสรรโควต้ากันไปถ้าสมมุติว่าได้ 1,000 อัตรา ก็จะแบ่งกันไปตามนั้นนะครับไม่ใช่ว่ามาสอบได้เฉพาะเหล่าทัพบกอย่างเดียว ทหารอากาศทหารเรือก็มาได้ ส่วนตำรวจใหม่ล่าสุดผบ.ตร.ก็บอกว่า จะรับทหารเกณฑ์มาเป็นตำรวจตระเวนชายแดนจำนวน 500 อัตราจะเปิดรับเดือนมีนาคม 2567 นี้นะครับ อันนี้ก็น้องๆเตรียมตัวกันได้เลย สำหรับน้องคนไหนที่ไม่ได้เป็นทหารเกณฑ์ไม่ได้สมัครมาเป็นทหารเกณฑ์ เราก็ไปสอบในนามบุคคลทั่วไปนะครับ อันนี้ก็ไปแข่งขันกันได้เลย ถ้าทั้งหมดมี 5,000 ตำแหน่ง ทหารเกณฑ์รับไป 1,000 ตำแหน่ง ทหารเกณฑ์ตชด.อีก 500 ก็เป็น 1,500 ตำแหน่ง คงเหลือสำหรับประชาชนและบุคคลทั่วไปอีก 3,500 ตำแหน่งอ่ะเตรียมตัวมาให้ดีนะครับ แล้วมาเจอกัน อยากจะสอบถามตรงไหน ก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับ ถามตอบสอบตำรวจยินดีที่จะตอบทุกคำถาม กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับแอดมินจะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ครั้งต่อไป วันนี้จากลาโชคดีมีความสุขสวัสดีครับ